สวัสดีครับผม อันนี้ก็ นี่ครับผม นี่เราก็จะได้ พอดีผม ได้ขายคันนี้ไปแล้วนะครับผม นี่ครับ พอดีกำลังจะเดินทางไปโคราชนะครับผมเจ้าของใหม่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ชื่อเต็มๆเลยครับผม ครับผม นี่ครับผม ไปโชคดีนะครับผมคันนี้ครับผม นี่ครับ อย่างเบนซ์นะครับผม เบนซ์สองร้อยสิบครับผม เห็นไหมครับผม
มอไซค์คันเนี้ยแล้วมันก็ออกเจ็ดสองสองเจ็ดอะไรนั่น
อ๋อ
มันต้องกลับไปกลับมาไง
และไปเที่ยวเดียวแปดบาท ครับ วันละสิบหกบาทไม่คุ้มเลย ครับผมนี่ถอยแล้วครับผม ครับผม ครับผม โอเคครับ ตอนนี้มาแล้วครับ โอเคครับเดินทางโดยโชคดีนะครับผม กับ เบนซ์สองหนึ่งศูนย์นะครับผมตัวนี้ครับผม เดินทางออกจากนี้แล้วครับผม อ๋อครับ เป็นไรอ่ะ เอา แบตหมดเลยครับหรือว่าไง นี่ครับ โอ้ยโชคดีครับผมเดินทางด้วยสวัสดิภาพ <laughs> โอเคไปแล้วครับพี่น้องครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม